ปฐมบุรุษแห่งยุค ตอนที่ห้าวิกฤตเตรียมรับสิทธิ์แปลไทยโดยเพจบาทเดียว นี่พวกเจ้าจากหมู่บ้านหมาป่านี่มารวมตัวกันแบบนี้ คิดจะทำอะไรกันแน่ ให้มันน้อยๆหน่อย คนจากหมู่บ้านเจ้ารังแกหลานชายข้าตอนนี้ยังจะเอาสมบัติภูเขาไปอีก สมบัติภูเขาเหรอข้าไม่รู้หรอกว่าเจ้าพูดเรื่องอะไร
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่าเจ้าพูดอะไรอยู่
นี่เจ้าคิดว่าข้าโง่นักหรือไง เฮ้อไอ้ขยะหมู่บ้านหินนี่มันหาเรื่องแล้ว พวกเราไม่ใช่พวกที่จะมาแย้มได้ง่ายๆนะเว้ย โชว์สิ่งที่หมู่บ้านหินไม่มีจัดการมันซะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไปไหนแล้วล่ะซ่อนตัวอีกแล้วล่ะไอ้ขี้ขลาดเอ้ย ไม่ได้การแฮะ เคลื่อนไหวไม่ได้ด้วย ถ้าหากโผล่ไปมีหวังหัวหน้าหมู่บ้านกับเสี่ยวปัวเตี้ยนเจอเข้าพอดี อีกอย่าง สองคนนั่นเองก็รวบรวมลมปราณขั้นสามแถมมีคนหนึ่งระดับสี่ช่างน่ารังเกียจจริงๆ
อ่ะฮะอสุรกายบุก
ฮะทำไมพวกมันถึงได้
อ่ะเอ๊ะทำไมจู่ๆถึงมีสัตว์อสูรมากมายขนาดนี้ อีกอย่างดูเหมือนพวกมันกำลังเล็งเป้าอยู่ที่พวกหมู่บ้านหินอีกต่างหาก
ดีแล้ว พวกเราจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังในการฆ่ามัน คืนเป็นแบบนี้ต่อไปเสี่ยวปูเตี้ยนต้องไม่ไหวแน่ๆเสี่ยวปูเตี้ยนสวมนี่แล้วรีบหนีไปซะ เจอนี่หน่อยวิชากองระนาดเอก
โอ้ยเจ็บหัวจังเลย
เป็นสมบัติวิชางั้นเหรอ
ทุกคนตามไป
พระผู้ฝึกวรยุทธ์งั้นหรือ เจ้าพวกนี้เป็นใครกันแน่ เจ้าพวกหมู่บ้านหินหรือพวกตระกูลอวีส่งมากัน
เป้าหมายของเราคือเด็กคนนั้นปล่อยไว้ไม่ได้ คนที่จะตายเราไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องหรอก